สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 ครับ ตอนนี้เวลา 8 โมง นิดๆ 8 โมง 15 8 โมง ประมาณ 8 โมง 15 ครับผมมาถึงนี่ประมาณ 8 โมง ประมาณ 8 โมงตรงครับผมพอดีแล้วก็ขนของ ลงนิดๆหน่อยๆครับ ก็ นั่ง จริงๆถึงนานแล้วว่าจะถ่ายอะไรพอดีเปลี่ยนบรรยากาศจากนั่งฝั่งด้านหน้าครับมานั่งฝั่งนี้เลย วันนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาลองขุดหลุมปลูก ต้นไม้รอครับ แล้วก็คราวนี้คือตั้งใจมาแต่เช้าจริงๆก็ไม่ได้อยากบ่นอะไร แต่ แม่กับน้าที่บ้านครับไม่ได้บอกแต่เช้าว่าต้องไปตลาด ผมก็เลยเสียเวลาไปประมาณชั่วโมง ขับรถอีกก็ จริงๆน่าจะถึงเช้าวันนี้ครับ ก็ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างสบายครับไม่ถึงกับเย็นไม่ถึงกับอะไรมากมายแดดกำลังเริ่มลงครับผม ก็ตามภาษาตามอะไรเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แต่งตัวผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยก็เลยเนี่ยซื้อหมูปิ้งมา เดี๋ยวว่าจะกินอะไรก่อนแล้วก็เดี๋ยวคงจะเริ่มประมาณสัก 8:30 คงเดินเช็คเดินนั่นเดินนี่อะไรไปก่อนแล้วก็ลองคำนวณลองกะดูครับ เพราะว่า คราวที่แล้วที่ตัดหญ้าไปอย่างที่บอกผมแค่ถักๆวันนี้1อาทิตย์ผ่านมาขึ้นมา เกือบ2ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายไปเดี๋ยวก็เห็นเองนะครับ ก็มาดูต้นไม้ดูจากสายตาดูจากอะไร ไปด้วยครับผม ตอนนี้ก็น่าจะโอเคครับไม่น่าจะ มีต้นไหนที่ ไม่รอด น่าจะรอดทุกต้นครับผม ก็ดูจาก มีขนุนฝั่งนู้นที่ผมบอกว่าใบร่วงก็โอเคก็ยังเขียวอยู่แต่ไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งครับผม วันนี้เช้าวัน เสาร์อีกวันหนึ่งก็ถือว่าเช้าแล้วกันครับผมเช้าผม ก็สีม่วงครับวันเสาร์สีม่วงใส่ตามวัน ก็เดี๋ยวลองดูก่อนวันนี้ก็อย่างที่บอกครับเตรียมตัวทำอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ลองเทสลองอะไรเลย ซื้อปั๊มน้ำตัวเดิมรุ่นเดิมแต่คราวนี้ท่อเล็กกว่าเดิม เพิ่มเติมคือต่อสายไฟอะไรเรียบร้อยละเอาให้มันยาวๆก็เดี๋ยวค่อยเทสกันตรงนี้แหละครับถ้าเทสไม่ได้ก็ ตักน้ำรดเหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้ภารกิจก็คงมีแค่ ขุดหลุม ปลูกต้นไม้อย่างเดียวครับ รดน้ำต้นไม้สูบน้ำเข้าถัง นิดๆหน่อยๆก็ลองดูก่อนว่าถ้าผมขุดต้นกล้วยมาได้ผมซื้อ ปุ๋ยมาปุ๋ยคอกมา2กระสอบครับผม ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งก่อนครับว่าจะลองหลุมไปเลยไหมหรือว่าอะไรยังไงไหม ก็คงจะกะขุดเอาด้วยประมาณสายตาครับตอนนี้มีอยู่2แนวทางคือ1ขุดระหว่างร่องต้นไม้ที่ปลูกไว้กับขุดตรงแนวที่ผมบอกว่าจากคราวที่แล้วว่า จะขุดตรงแนวเนี่ยครับตรงที่ผมนั่งตรงต้นไผ่เนี่ยครับยาวไปถึงต้นกล้วยตรงนู้น แต่อาจจะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้เดี๋ยวขอกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนก็เดี๋ยวเดินเช็คเดินตรวจเดินอะไรไปดูก่อนครับ เพราะว่าดูแล้วอาจจะมีกล้วย เอากลับบ้านได้ครับ เพราะผมก็ดูด้วยสายตาก็หรือไม่ก็อีกทีหนึ่งก็คืออย่างที่บอกครับมันจะมี หญ้าทางขอบ ตรงต้นมะพร้าวต้นอะไรเงี้ยอาจจะไปถากๆหญ้าลองดูครับ ดีกว่าอยู่เปล่าๆก็คงถ้าเกิดขุดได้ก็ผมก็ดูแล้วนะคงขุดได้ประมาณสัก 2 3 4 5 7 หลุม8หลุมเนี่ยครับ ระหว่างต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยฮะ คงประมาณนี้ส่วนต้นมะขามฝั่งนู้นที่เอาไปลงไว้ก็ ดูแล้วน่าจะ รอดแค่2ต้นครับ ที่เหลือก็คงหาต้นอื่นเอามาลงเอามาแซมเอามา แจมกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ตอนนี้มะนาว ก็โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตอีกทีนึงก็มาน่าจะมามีประมาณสัก14 13 14ต้น13ต้นครับ ตายไปต้นหนึ่ง ต้นมะกรูดก็ไม่รอดครับผม ต้น ไผ่ก็อีก10กว่า ต้นก็ยังอยู่ดีครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็คงมีประมาณนี้ครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะ ทานข้าวพักทานข้าวสักครู่แล้วก็เดี๋ยวเดิน ถ่ายอัปเดต ผลิตภัณฑ์ ของที่นี่ <laughs> ที่มีแต่กล้วย มีก็ผมเห็นมีไผ่ขึ้นบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีครับผมต้นไม้ด้านหน้าต้นหม่อนรู้สึกจะ ตายไปต้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมขอให้เมื่อมีต้นหนึ่งรอดก็โอเคหรือไม่ก็เดี๋ยวผมก็ไปตัดกิ่ง ที่บ้านมาชำแล้วก็มาลงใหม่อีกทีหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนเลยกันจะได้รีบทำอะไรต่อครับผม โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการทานอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็ เตรียมตัวใส่ชุด เดิมครับ ก็เดี๋ยวพาเดิน ดู รอบๆทางนี้ว่าอะไรยังไงบ้าง โอเคครับเดี๋ยวพาเดินดูครับผม โอเค แมว ก็เนี่ยครับที่ผมบอกเมื่อเช้า ต้น อะไรดี ต้นมะขามครับก็ จากที่ลงไว้ ตอนแรกเห็นแอบเขียวๆต้นหนึ่งก็ไปซะแล้วครับ สุดท้ายก็เหลืออยู่แค่2ต้นด้านหลังเนี่ยครับ1ต้น แล้วก็ตรงนี้อีก1ต้นครับ กล้วยก็มีอัปเดตนิดหน่อยก็ที่บอกว่าจะแทงปีออกมาละแทงหนึ่ง ปีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ก็เลยมาลังเลอยู่ว่าตอนนี้คือผมกำลังจะแยกหน่อกล้วย ก่อนนี้ กำลังคิดอยู่ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่า มันเอียงครับเพราะว่าเวลาพอมันมีลูกแล้วมันชอบล้มครับแถบนี้ผมก็กะว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ก็เมื่อกี้ก็เดินเช็คต้นไม้เนี่ยครับอะไรไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ตอนแรกที่บอกว่าใบร่วงๆก็ แตกยอดแตกอะไรไปมาเรียบร้อยแล้วครับผม ต้นอื่นก็ยัง อยู่ดีครับก็คงอาจจะต้องตัดปลีกล้วยตรงฝั่งนี้ออก1ปลีครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆครับ เนี่ยใครมากินข้าวทิ้งไว้ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหน้าผมก็อย่างที่บอกเนี่ยหญ้าที่ผมบอกมันเพิ่งตัด ขึ้นละ ก็บ่นไปเรื่อยครับตรงนี้ยังไม่ได้ตัดเลยปล่อยไว้ก่อนครับผม ตรงนี้ครับนี่ รดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ย พรวนดินก็แบบพรวนแบบคร่าวๆครับไม่ได้พรวนเยอะเนี่ยครับ1หน่อ2หน่อครับผม ก็โอเคฮะ ก็น่าจะไม่นาน ตรงอื่นก็ ยังไม่มีอะไรครับผม ไผ่ผมก็ อย่างที่บอกครับ อย่าหาทำ ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่าแอบหวังว่ามันจะติดหรือมันจะอะไรครับก็ปักไปงั้นนะ ก็ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ยาวๆครับถ้างอกก็อันไหนงอกก็เอามาใช้ครับอันไหนไม่งอกก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็อย่างที่บอกหญ้าที่ผมคุมกดไว้ น้ำก็เริ่มลงครับด้านหน้าของยิ่งลงเยอะเลยครับผม ก็ต้นด้านหน้าก็ไม่มีปัญหาครับก็มีต้นหม่อนก็เนี่ย ยังมีออกลูกบ้างตรงนี้ก็ ไม่รู้จะตายไม่ตายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ อะโวคาโดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต้นฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับผม ก็เดี๋ยวขวด เดี๋ยวผมค่อยมานั่งเช็คนั่งไล่ดูนะว่าอันไหนอะไรต้องเสียต้องทิ้งต้องอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ด้านหน้านี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม ก็เดินมาให้ดูคร่าวๆครับ ก็มีในส่วนของต้นไผ่โอเค จากการรดน้ำพรวนดินมาก็มีตรงนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งหน่อครับ ก็โอเคหน่อยหนึ่ง มีประมาณนี้ครับผมกล้วยก็ ไม่สวยบ้างแกรนบ้าง ตรงนี้ก็ เหมือนจะเริ่มสุกเหมือนจะตายครับดูดิครับ งนเงียยังไงไม่รู้ อาจจะต้องตัดทิ้งหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ ในส่วนของตรงขอบบ่อที่ผมบอกว่าผมจะถากหญ้าตรงนี้ ให้มันสะอาดสะอาดหน่อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ประเด็นคือผมยังไม่รู้เลยว่าเครื่องปั๊มน้ำของผมเนี่ย จะใช้ได้หรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเค ก็เอามาให้ดูคร่าวๆครับผมก่อนผมจะเริ่มภารกิจของผม โอเคครับก็ให้มีประมาณ ให้ชมประมาณนี้ครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะมาตอนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมว่าของผมไม่แน่ใจว่าผมดิบกิ่งตอนกิ่งอะไรมาด้วยหรือเปล่า ก็ถ้ามันตอนได้ผมก็จะ เนี่ยครับจะมาตอน กิ่งเล็กๆพวกนี้แหละครับ เอาไปปลูกดู โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับผม แต่อาจจะเดินเวียนหัวหน่อยหนึ่ง โอเคก็ภาพรวมก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนที่จะขุดเป็นแนวเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งครับผมว่าจะขุด ไหวไหมได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับผม ตอนนี้ก็ของก็เตรียมไว้หมดละ จริงๆมันมีผ้าคลุมดินอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมาใช้ดีไหม ก็ถ้าเกิดยังไม่ใช้ก็เดี๋ยว ก็ดูอีกที ก็ตอนนี้คือประเด็นก็เปลี่ยนแผนครับ หนึ่งผมอาจจะขุดระหว่างร่องของต้นไม้ตรงนี้ครับทุกอย่างละร่องครับแล้วก็ เพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งร่องเพื่อเอาต้นกล้วยมาลงครับผม ตรงนู้นไม่แน่ใจอาจจะขุดไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีคือมะขามแหละครับ อาจจะขุดไปแทนตรงที่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวขอเกริ่นขอพูดแค่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวขอทำภารกิจถัดไปเลยครับ มาติดตามรับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ